ตัวค่ะนะคะ3ตัวเด่นค่ะนะคะ3ตัวเด่นนะวันนี้นะคะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะที่รักค่ะวันนี้นะคะเมื่อคืนนี้ดูโอ้โหมีแจ้งเตือนหลายไลฟ์อยู่เหมือนกันนะจ๊ะที่รักว่าอาจารย์ชัดอาจารย์เข้นะคะถูกปิดการมองเห็นค่ะบางครั้งคลิปก็ถึงขั้นปลิวเลยนะคะเราไม่ได้ลบเองนะมีคนมาลบให้เรียบร้อยนะคะ <laughs> สวัสดี ที่รัก มาละจ้า คนสวยมาละเด้อไหนเรามาทักทายกันนิดนึงจ้ะ ที่รักจ๋าวันนี้สัญญาณภาพเสียงชัดเจนไหม สัญญาณภาพเสียงชัดเจนไหมมีสะดุดไหมสะดุดความรักกันบ้างไหมคะที่รัก
ปรับปรุงแล้วนะคะ
นะ หลังจากปรับปรุงแล้วใช้ได้ไหมคะนะคะถ้าไม่ได้คราวนี้นะคะอาจจะต้องต่อเสาอากาศขึ้นไปนะคะ <laughs> เสียงกล้องนะคะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีจ้าภาพเสียงชัดเจนไหมที่รักวันนี้เป็นสูตร3ตัวด้วยนะ3ตัว สุดขอโทษค่ะ3ตัวเด่นนะคะและใครจะให้สลับ ขอโทษค่ะใครจะให้กลับนะให้กลับหมายถึงกลับไปทวนสูตร2ตัวสูตร3ตัวสูตรปังที่ซื้อได้ข้างหน้าข้างหลังลอตเตอรี่ได้เลยนะคะพี่จ๋านะคะวันนี้ชัดเจนนะที่รักนะคะเมื่อวานนี้มีคนเรียกร้องนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเอ๊ะเรามีสร้อยเพราะว่าวันนี้อาจารย์เข้ไม่ได้อยู่นะอาจารย์เข้ไปธุระมากับอาจารย์ชัดแล้วก็น้องสาวก็มีพี่สาวนะคะจัดสร้อยไว้ได้ส่วนหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้ในราคาโปรโมชั่นนะเนาะตอนนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมจ๊ะที่รัก ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมนะคะ เด่นงวดนี้มีเลขอะไรบ้างนะแฟนเพจถามนะคะเด่นงวดนี้7มากับ9มาสิจ๊ะนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวขอให้อาจารย์ชัดนะคะ ไม่ขึ้นอะไรให้เลยนอกจาก ID Line นะคะนอกจาก ID Line อาจารย์ชัดขึ้น ID Line ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ นะคะ ID Line ของอาจารย์เคคือ @ck972 หรือนะคะหรือ QR code ของ Line นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าดูอยู่ในเพจจริงหรือเปล่า เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถโชว์ลอตเตอรี่ขึ้นในหน้าไลฟ์สดได้แล้วจ้ะ นะคะคลิปที่มีโชว์ลอตเตอรี่นะคะโดนลบออกหมดเลยจ้ะพี่จ๋านะคะโดนลบออกหมดเลยแล้วถูกปิดการมองเห็นด้วยช่วงนี้นะคะสังเกตยอดคนจะไม่ค่อยขึ้นสังเกตไหมจ๊ะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากดูนะเขาส่งข้อความมากันเต็มเลยหาไม่เจอไลฟ์สดแล้วทำไมไม่เด้งเตือนนะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆหลายคนหลายท่านค่ะ ที่ เข้ามาวันนี้นะคะดูอาจารย์เหนื่อยอาจารย์ไม่เหนื่อยค่ะอาจารย์น่าจะห่วงกินอิ่มใหม่ๆที่รัก <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวจะรักษาสุขภาพให้เป็นอย่างดีเลยนะคะที่รักนะคะนะคะกลางวันอาจารย์แค่ก็ทำงานกลางคืนอาจารย์แค่ทำโอค่ะที่รักนะคะเพราะว่าร้อยหินด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ <laughs> อาจจะดูแบบรู้วันนี้แต่งหน้าไม่จัดพอแต่งหน้าไม่จัดใช่ไหมคะที่รักสงสัยไม่ได้กรีดตานะพี่มองจืดไปเลยตาแล้วไม่ได้เป็นคนสวยคมเลยวันนี้เป็นคนสวยจืดนะคะ <laughs> สวัสดีจ้าที่รักค่ะเร็วเร็วนะคะเดี๋ยวมาพร้อมกันก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์เคพูดทีเดียวโอ้โหตายแล้วคุณอาซิมกลับขอบพระคุณมากค่ะวันนี้ส่งดาวมาให้29ดวงนะคะแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะคะได้ ร่วมบุญในเรื่องของที่จะทำวัดอาณาเขตอะค่ะที่วัดไฟไหม้ที่สร้างศาลาเนาะ
เดี๋ยวประกาศ
นะอาจารย์เคอาจจะประกาศชื่อไม่ได้
อาณาเขต เดี๋ยวจะประกาศยอดให้
แต่ เดี๋ยวจะประกาศยอดให้นะคะแล้วก็นะคะหลายคนหลายท่านก็เซฟสินค้ากันมาเนืองแน่นบางคนก็มีฝากก็มีนะคะก็กราบขอบพระคุณค่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่รับเงิน เรี่ยรายนะที่รักนะคะ
แต่ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
นะ คะขอคนละ1ไลค์1แชร์ได้ไหมจ๊ะที่รัก ตอนนี้เราจะได้รีบพูดกันเลยนะคะ วันนี้หินบูชาเท่าไหร่หินปิดบูชาแล้วค่ะรอเดือนหน้านะที่รักนะ รอเดือนหน้านะคะเพราะว่า CF ครั้งนี้จะต้องรอไป1 ถึง 2 1 เดือนถึง1 เดือนครึ่งนะคะวันนี้สวยหวานตายแล้ว แสดงว่าปากไม่แดงสงสัยจะไม่มีแรงเดินนะคะวันนี้นะที่รักนะคะ <laughs> นะคะหลายคนหลายท่าน ที่รักเดี๋ยวนี้พิมพ์แบบนี้ก็ไม่ได้นะอาจารย์เคเพิ่งรู้เมื่อคืนนี้เองเอ๊ะว่าทำไมแฟนเพจของเราถึงบางคนบอกอาจารย์ไม่แจ้งเตือนเลยไม่แจ้งเตือนเลยตอนนี้เพจถูกปิดกั้นการมองเห็นอีกแล้วนะที่รักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะที่รักนะใครเข้ามาแล้วสาธุใครกดไลค์กดแชร์อาจารย์เคขอเรามีโชคหมู่ร่วมกัน ที่รักเชื่อไหม อาจารย์เควานให้พี่ๆเขียน3ตัวเด่นอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ยตายแล้วกลายเป็นคลิปนั้นขึ้นเลยนะคุณผิดมาตรฐานชุมชนนะคะเป็นการสนับสนุนให้มีการเล่นพนันเพิ่นว่านะคะอาจารย์แค่ก็ยังบอกเอ๊ะ นี่อาจารย์แค่ไม่มีรับ เขาเรียกอะไรนะคะปักหมุดอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีเลยนะคะ นะ เปิดโอกาสให้แคปไปก่อนนะที่รักนะคะเปิดโอกาสให้แคปไปก่อนนะ capture เดี๋ยวอาจารย์แค่จะตัดแล้วนะจะตัดให้เหลือแค่4หางแต่เนี้ยพอตัดแล้วเนี่ยจะไม่เห็นในตัวที่ว่าจะเก็บไว้พิจารณาแล้วไงนะ <laughs> ทันนะคะทันนะจ๊ะ ถ้าทันแล้วคนสวยจะไปต่อแล้วนะคะที่รักนะคะ ทันไหมจ๊ะ ขออนุญาตดื่มน้ำนิด capture ไว้ก่อนนะ แคปไว้พิจารณาอันนี้แคปไว้พิจารณาก่อนเดี๋ยวจะเน้นให้เหลือแค่4หางนะคะจะเน้นให้เหลือแค่4หางแล้วค่ะนะคะถ้าดื่มน้ำบ่อยมาก ออกไปธุระข้างนอกมาที่รักไม่กล้าเปิดแมส ก็เหมือนอดน้ำมาทั้งวันมันก็เลยดูร่างกายค่อนข้างอ่อนเพลียนิดนึงนะ ถามว่าทำไมในสูตรมีในสูตรเจอแล้วทำไมยังรักที่จะเลือกเน้นให้เพราะว่าปีนี้ พุทธศักราช 2564 64 46 จึงเป็นตัวเลขที่น่าสนใจในเดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วค่ะ อาจจะให้โชค ก่อนที่จะจากเราไปขึ้นปี 2565 หรือ 5665 อันนี้สกัดดาวรุ่งไว้ให้แล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นตัวที่สองคือตัวอะไรตัวอะไรจะที่รักขา56ค่ะถ้าไม่เจอ5เจอ65ได้ไหมได้จ้ะอาจารย์ชัดวันลบให้หนูหน่อยนะคะภาคใต้หรือไปซื้อภาคเหนือนะ
ไม่ได้แล้ว ไม่มีให้ซื้อแล้วอาจารย์
นะคะ
หมดแล้ว
ต้องดูที่ลอตเตอรี่นะคะเป็นหลักเลยนะ46และ56เนี่ย 46 64หายาก
ลอตเตอรี่ก็ไม่มีแล้วอาจารย์ ไม่มีแล้ว
เนื้อดังเดอเด้อดังเดอเด้อดังเดอ
ลอตเตอรี่ก็ไม่มีแล้ว
แล้วที่ทำทางไหนพ่อแม่พี่น้อง
ไม่มีแล้ว
บ่มี <laughs> ต่อไปชุดที่อาจารย์เคเลือกให้คือชุดที่4ค่ะ ตัวที่3คือ02นะคะ02 02ค่ะ สำหรับใครที่มาใหม่เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าอาจารย์ทำไมหลายหางจัง2ตัวที่อยู่ในวงเล็บเป็นเลขกันเพราะมี6ถ้ามี6ก็จะกันให้เป็น9ไว้ในวงเล็บให้ถ้ามี9ก็จะกัน6ไว้ในวงเล็บให้นะจ๊ะพี่จ๋าหลีดจะสวัสดีคุณสุภานีจะสวัสดีคุณยานิดาจะที่รักสวัสดีคุณสรุดาค่ะสวัสดีคุณปุ๊กสวัสดีคุณเจือจันทร์สวัสดีคุณ อุสมานะคะสวัสดีไหมไม่แน่ใจว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ
เหลือนิดหน่อยอาจารย์
เหลือนิดหน่อยนะ
ปล่อยได้
ปล่อยได้นะ อร่อยอยู่ค่ะ ผู้ใดบอกค้าง ที่รักค้างเหรอคะ รหัสบอใบไม้เลข2ส่วนใครที่อยากได้แหวนนะคะที่ไปปลุกเสกมานะคะที่ไปทำพิธีมาที่คำชะโนดเมื่อวันที่1เดือนที่แล้วเนี่ยนะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนะเดือน1เดือนนี้แหละนะคะรหัสคือวอแหวนเลข7ราคา159 บาท แหวนพญานาคไหมทองนะคะพญานาคสีทองตามความเชื่อนะคะเขาหมายถึงว่าหนุนดวงนะคะใครที่บูชาจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยประมาณนี้นะคะชีวิตมีแต่รุ่งเรืองขึ้นนะพญานาคสีทองนะคะแล้วก็ใครที่อยู่ในช่วงจังหวะดวงตกจะพลิกจากดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดีรหัสคือวอแหวนเลข7ราคา159 บาท